สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเลขเด็ด พลพารวยนะครับ ต้องขออภัยที่เปลี่ยนชื่อ อีกแล้วนะครับเนื่องจากว่า เวลา search หาใน ค้นหาใน YouTube นะครับ ปรากฏว่ามันหาไม่เจอนะครับมันหาไม่เจอ หาเจอยาก เพราะเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ชื่อมันซ้ำกันหลายช่องนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องว่า เลขเด็ด พลพารวยนะครับ เลขเด็ดพลพารวย ก็ ฝากชื่อใหม่ไว้ด้วยนะครับอาจจะยังไม่คุ้นหูนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำหลักสิบ ขออภัยครับหลักร้อยสิหลักร้อย นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำหลักร้อย ทำหลักร้อยนะครับไอ้ไตเติ้ลนี่ไม่ใช่แล้ว เนี่ย เอาหลักร้อยไปดูก่อนนะครับ มันเป็นเลข9หลักนะครับท่านผู้ชม หรือว่า7หลักก็มีนะครับ7หลักก็มี สูตรหนึ่ง นะครับ สูตรแรกนะครับใช้หลักแสนบวกกัน6ครั้ง หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักสิบล่างบวกร้อยครั้งที่4ได้เท่าไหร่ก็ เอามาตั้งแล้วก็นับไปทีละ1นะครับจนครบ9หลักนะครับมันก็จะมี7แล้วก็ไปกระโดดไปเป็น9อีก ตรงตัวนี้นะครับ ระหว่าง7ถึง9เนี่ย นะครับอย่างงวดนี้นะครับ ผมย้อนอันนี้ หลักร้อยผม เอามาทำใหม่นะครับผมเอามาทำใหม่ผมเพิ่งเอามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสูตรใหม่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะเข้าให้ไหมแต่ผม ไล่ดูคร่าวๆแล้ว มันก็พอถูๆที่ไทยไปได้ นะครับ ลองใช้ไปก่อนนะครับ ถ้ามันไม่เข้านะครับผมก็จะ drop มันนะครับ ก็ เอาไง เอาเดี๋ยวมันจะลืมครับท่านผู้ชม ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตฝากคำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า15ปีห้ามรับชมนะครับ ขอบคุณผู้ ติดตามนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเลขเด็ดพลพารวยนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ โอ้ย ปากกาไม่ออก ทำไงดี อ้าวครับท่านผู้ชม ชื่อช่องนะครับชื่อช่องใหม่เลขเด็ด แล้วก็ เว้นวรรคหนึ่งเคาะนะครับ แล้วก็พลพารวยนะครับเลขเด็ดพลพารวยนะครับ ก็ฝาก คำเตือนแล้วก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยครับ หลักร้อยนะครับ สูตรแรกนะครับ ใช้หลักแสนบวกกัน6ครั้งนะครับ3บวก6เป็น18นะครับ3บวกกัน6ครั้งก็ได้18 6หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกกัน3ครั้ง นะครับหลักพัน3ครั้ง บวกหลักร้อยบวกหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยครั้งที่4นะครับ บวกกันแล้วมันก็จะลงท้ายด้วย7นะครับ8บวก8 ได้16บวก3เป็น19บวก8เป็น27บวก9เป็น36บวก1เป็น37นะครับเอา7มาตั้งไว้แล้วก็นับไปเลยนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 6นะครับมันจะกระโดดไป นะครับนี่คือแม่สูตรมันนะครับข้างบนเนี่ย นะครับก็จะได้ หลักร้อยสูตรที่1แบบนี้ ต่อไปดูสูตรที่2นะครับ คือตัวเลขมันเยอะนะครับท่านผู้ชมผมก็ต้อง พาไปเร็วสักหน่อยหนึ่งนะครับถ้าใครไม่ทันก็ ย้อนกลับไปดูใหม่ก็ได้นะครับหรือว่า สอบถามเข้ามาทาง คอมเมนต์เข้ามาถามก็ได้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าผมบวกเลขผิดตรงไหนนะครับ ช่วยแจ้งเข้ามาด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผิดถูกตรงไหนนะครับ ไปสูตรที่2เลยนะครับสูตรที่2แสนบวกกัน6ครั้งนะครับหมื่นบวกกัน3ครั้งแล้วก็บวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะครับแล้วก็บวกไปตามแม่สูตร นะครับบวกไปตามแม่สูตร0 1 3 4 0 1 3 4 5 6 7 8 9โอเค9หลัก นะครับ อย่างงวดนี้นะครับก็ได้8บวก8เป็น16นะครับบวก1เป็น17บวก2เป็น19บวก8เป็น27บวก0เป็น27บวก8เป็น35อ่ะช่างมันเป็น55ก็ช่างมันนะลงท้ายด้วย5นะครับเอา5มาตั้ง นะครับ5มาตั้งแล้วก็นับไป5 6 8 9 0 1 2 3 4อันนี้เป็นสูตรที่ เท่าไหร่นะครับ ที่2นะครับ บวกเลขก็เลขบวกผิดนะครับท่านผู้ชม ผมตกเลขนะผมจะบอกให้นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3สูตรที่3ใช้หลักแสน บวก หลักหมื่น2ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยบวกหลักสิบล่าง บวก หลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2นะครับ3บวก2ก็เป็น5บวก7เป็น12บวก9เป็น21บวก9เป็น30บวก5เป็น35เอา5มาตั้งนะครับ5มาตั้งแล้วก็นับไปตามแม่สูตรนะครับก็จะได้6 7 8 9 0 1 2 3 4นี่เป็นหลักร้อยสูตรที่3นะครับ หลักร้อยสูตรที่4นะครับเอาหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับแล้วก็ เดินตามแม่สูตรไปเลยนะครับหลักร้อยก็คือ8นะครับ8บวก8ก็เป็น16ก็6มาตั้งนะครับก็นับไปเลย6 8บวก8เป็น16เอา6มาตั้ง แล้วแม่สูตรมันเป็น1แล้วมาเป็น6อีกแล้วโอ้ยนอนเอาเนาะ ต้องขอกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับ อาจจะช้าไปนิดนึง นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเลข7ครับตรงนี้เป็นเลข7ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเลข6ครับ โอ้ยนอ เอา ถูกหรือยังที่นี่ถูกแล้วนะครับ ได้16แล้วก็ นับเป็น7 8 916 7 8 9มันผิดหมดเลยเนี่ย7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6ตัวนี้ผิด อีกผิดอีกผิดอีก มันต้องเป็นเลข9ครับท่านผู้ชม7 8 9 1 2 3 7 8 9 1 7 8 9 1 2 3 4 5 6ถึงจะถูกนะครับท่านผู้ชม เนี่ย สูตรที่เท่าไหร่เนี่ย สูตรที่เท่าไหร่แล้วนี่ 1 2 3สูตรที่4 7 8 9 7 8 9 7 8 9 1 2 3 4 5 6อ้าวผ่านไปนะครับ ท่านผู้ชม สูตร ต่อไป ใช้ หลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักร้อยครั้งที่3นะครับ5บวก2ก็เป็น7นะครับเอา7มาตั้งบวกตามแม่สูตรนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 6นะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 6โอเคครับ ต่อไปเป็นสูตรนี้จะมี7ตัวนะครับ ใช้อะไรใช้หลักหมื่นมาตั้งนะครับใช้หลักหมื่นมาตั้งหลักหมื่นได้เลขอะไรก็เอาหลักหมื่นมาตั้งนะครับแล้วก็บวก0 1 2 3 5 6 7ไปเลยครับ0 1 2 3 5 6 7นะครับเป็น เลข7หลักนะครับ6 7 8 9 1 2 3 6 7 8 9 1 2 3ต่อไปสูตร สุดท้ายสูตรที่7ใช้หลักพันบวกหลักสิบบน2ครั้งนะครับ หลักพันบวกหลักสิบบน2ครั้งหลักพันก็คือ1นะครับบวก10หลักสิบบนก็เป็นเลข0นะครับมันก็เลยได้1เหมือนเดิมนะครับ ก็เอามาบวกแม่สูตรนะครับก็เป็น2เป็น2 4 5 6 7 8 9 0 1นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยทั้ง7สูตรนะครับ ที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาใหม่แล้วผมก็จะเอามา เรียงกันไว้ตรงนี้ ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับลายตาไหม อ่ะ อันนี้คือหลักร้อย ชนกันคือเลขอะไรหลักร้อยชนกันที่8126นะครับด้านล่างเนี้ยนะครับ ชนไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับฝากหลักร้อยไว้สำหรับท่านผู้ชม นะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำหลักสิบครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ